วันนี้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง invert นะครับ invert ของฟังก์ชันนะครับ invert ของฟังก์ชันนะครับสัญลักษณ์ของมันนะครับ invert ของฟังก์ชันนะครับสัญลักษณ์ของมันนะครับจะเป็นยกกำลังลบนะครับจะเป็นยกกำลังลบหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอยกกำลังลบหนึ่งนะครับมันก็คือการหา invert ของฟังก์ชันนะครับการหา invert ของฟังก์ชันมันสามารถใช้คำอีกคำหนึ่งได้นะครับก็คือตัวผกผันนะครับ inverse ของฟังก์ชันนะครับเรามาดู inverse ของความสัมพันธ์นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเขาบอกว่า inverse นะครับ inverse ของความสัมพันธ์ r นะครับ inverse ของความสัมพันธ์สัมพันธ์ r นะครับแทนด้วยสัญลักษณ์เห็นไหมครับก็คือถ้ามันยกกำลังลบหนึ่งนะครับหมายความว่า inverse นะครับ หมายถึงนะครับความสัมพันธ์ที่โยงกลับทางนะครับ ก็คือง่ายคือ inverse นะครับคือการสลับกัน การสลับกันยังไงคือการสลับกันระหว่างโดเมนและ range ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าโดเมนคือค่า x นะครับโดเมนคือค่า x range คือค่า y inverse ก็คือการสลับกัน การสลับกันของโดเมนและ range เมื่อเกิด inverse ขึ้นมานะครับเมื่อ inverse ขึ้นมานะครับมันจะสลับกันนะครับ inverse มันสลับกันนะครับสลับของโดเมนและ range ปกติโดเมนนะครับมันก็คือค่า x ใช่ไหม แต่เมื่อเกิด inverse ขึ้นมานะครับเมื่อเป็นยกกำลังลบขึ้นมามันจะเป็นค่า y นะครับ ส่วน range นะครับปกติมันจะเป็นค่า y ถ้าเราเกิด inverse ขึ้นมานะครับมันจะเป็นค่า x นะครับ inverse ง่ายๆคือการเปลี่ยนกันระหว่าง x กับ y คือการสลับตำแหน่งกันระหว่าง x กับ y นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ inverse ของ r แอบชอบนะครับมีวิธีการผูกถูกชอบนะครับซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์ r แอบชอบนะครับก็คือหนึ่งสมชายไปหาสมหญิงนะครับสมหวังไปหาสมหญิงนะครับสมปองไม่มีคู่นะครับสมบัติไปหาสมหญิงนะครับ แล้วก็สมบัติไปหาสมศรีตัวนี้มันก็คือ x ตัวนี้มันก็คือ y แต่มันเป็นยกยกกำลังลบหนึ่ง พอเป็นยกกำลังลบหนึ่งครับมันจะเปลี่ยนกัน มันจะเปลี่ยนไงไงปกติ x อยู่หน้าใช่ไหมปกติ x อยู่หน้า x แล้วก็ y พอมัน invert นะครับมันจะเปลี่ยนกันจาก x y จะเป็น y x ครับเห็นไหม invert คือการสลับตำแหน่งการเปลี่ยนกันระหว่าง x กับ y x เปลี่ยนเป็น y y เปลี่ยนเป็น x นะครับในการหา invert นะครับเขาก็เลยจะเห็นได้ว่าโดเมนนะครับโดเมนและ range ของ invert ความสัมพันธ์จะสลับกันนะครับโดยโดยนะครับโดเมนนะครับและ range ของ r กล่าวถึงนะครับ ก็คือง่ายๆคือโดเมนนะครับโดเมนจะเท่ากับ range ของ invert นะครับ ก็คือโดเมนมันถ้า มันจะกลายมาเป็น y ทันทีนะครับ range จะเท่ากับโดเมนของ inverse นะครับคือมันจะสลับกันเห็นไหมมันจะสลับกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ R ความสัมพันธ์ของ R นะครับเป็นเซตของคู่อันดับหนึ่ง หกนะครับคู่อันดับสอง สองนะครับคู่อันดับ สาม หกนะครับและคู่อันดับสี่ หกนะครับเขาว่าจงหา inverse ของความสัมพันธ์ R นะครับ ถ้าเราเขียนเป็นแบบ โยงนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวนี้คือ x ตัวนี้คือ y ปกตินะครับหนึ่งโยงเข้าไปหาหาหก สองโยงเข้าไปหาสองนะครับสามโยงเข้าไปหาหก สี่โยงเข้าไปหาแปดนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็น invert นะครับเห็นไหมมันจะสลับกัน มันจะสลับกันมันจะกลายเป็น y ขึ้นก่อนแล้วก็ x ครับเห็นไหมมันจะสลับกันเลย เห็นไหมแล้วมันก็ถ้าเราจำง่ายๆคือการหา inverse คือการเปลี่ยนค่า x เป็น y y เป็น x นั่นเองนะครับเปลี่ยนค่า x เป็น y คือเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเปลี่ยนตำแหน่ง x เป็น y y เป็น x อย่างปกติตัวเนี้ยมันเป็นหนึ่ง หก พอ invert ขึ้นมาจะกลายเป็นหก หนึ่งเห็นไหม ตัวนี้สอง สอง invert ขึ้นมากลายเป็นสอง สองนะครับตัวนี้สาม หกนะครับตัวนี้สาม หก invert นะครับกลายมาเป็นหก สามนะครับตัวนี้สี่ หกนะครับสี่ หก invert กลายมาเป็นไอ้ตัวนี้สี่ แปดนะครับสี่ แปด invert กลายมาเป็นแปด สี่นะครับเห็นไหมก็คือการสลับตำแหน่งกันนะครับ invert ก็คือการสลับตำแหน่งกันระหว่าง x และ y นั่นเองนะครับเขาเลยสรุปได้ว่าตรงนี้ออกมานะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่านะครับความสัมพันธ์ของ inverse นะครับ ของ r นะครับก็คือการสลับ x กับ y นะครับให้อยู่ในคู่อันดับนั่นเองนะครับ เรามาดูที่มันยากขึ้นมานะครับ เรามาอยู่ที่มันยากขึ้นมา inverse มันมีวิธีการทำสองรูปแบบเราจะเปลี่ยนค่า x กับ y เลยก็ได้หรือหรือนะครับหรือ เราจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบสมการแต่เขานิยมเปลี่ยนรูปแบบสมการนะครับเรามาดูตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่สองครับ เขากำหนดให้ r r นะครับเท่ากับคู่อันดับนะครับ x y นะครับเป็นสมาชิกของ a คูณ b นะครับ โดยที่นะครับโดยที่ y นะครับเท่ากับนะครับเท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิด invert นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิด invert เราต้องสลับ เราจะมีวิธีการทำนะครับวิธีการทำที่หนึ่งนะครับคือง่ายๆเลยครับรูปแบบสมการเดิมแต่เขาไม่ค่อยนิยมใช้นะครับอาจารย์บอกไว้ก่อนว่ามันสามารถเปลี่ยนได้นะครับรูปแบบสมการเดิมแต่เราเปลี่ยนแค่ตำแหน่งตัวนี้ครับ x กับ y เปลี่ยนตำแหน่งกันเมื่อ x กับ y เปลี่ยนตำแหน่งกัน ตัวเซตของเรานะครับก็เปลี่ยนด้วยเห็นไหมเราจะเปลี่ยนแค่ช่วงหน้านะครับรูปแบบที่หนึ่งคือเปลี่ยนช่วงหน้านะครับ ก็คือเปลี่ยนแต่เขาไม่นิยมใช้นะครับในการสอบต่างๆเขาก็ไม่นิยมใช้นะครับในการหา inverse แบบนี้ วิธีที่นิยมใช้จริงๆนะครับก็คือการเปลี่ยนอย่างเช่นรูปแบบสมการของเราก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งใช่ไหมครับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง inverse ของเรานะครับ inverse ก็คือการเปลี่ยนนะครับการเปลี่ยน เขาจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ จาก a คูณ b กลายมาเป็น b คูณ a แค่นั้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ครับ จาก y นะครับ เปลี่ยนเป็น x จาก x เปลี่ยนเป็น y เพราะว่า inverse ก็คือการเปลี่ยนค่า x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x นะครับเห็นไหมเราก็จะได้ inverse ของเรามาคือคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ b คูณ a นะครับ เท่ากับ x เท่า x เท่ากับ สอง y บวกหนึ่ง แต่ในรูปแบบสมการนะครับ เขาไม่นิยมตอบแบบนี้ ดังนั้นเราย้ายฝั่งครับ x เท่ากับ สอง y บวกหนึ่ง เราก็ย้ายไปเลยนะครับ จะเพราะเราต้องการ y ขึ้นก่อนในรูปแบบสมการเขาต้องการ y ขึ้นก่อน จากบวกนะครับ ย้ายไปเป็นลบก็กลายเป็น x ลบหนึ่งเท่ากับ สอง y นะครับ จากคูณนะครับ จากคูณก็ย้ายมาเป็นหารนะครับ จะได้เป็น x ลบหนึ่งส่วนสอง เราก็ได้สมการที่ถูกต้องออกมาตัวนี้ อาจจะไม่เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติม อย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างที่สาม คู่ดับ x y นะครับ คู่ดับ x y คู่ดับ x y เป็นสมาชิกของ b คูณ a b คูณ a นะครับ b คูณ a แล้วเป็น y เท่ากับ ห้า x นะครับ ห้า x ห้า x ลบหกส่วนสองไปเลยนะครับ inverse ของเรานะครับ inverse ของเราก็คืออะไรครับ เราจะได้มาเป็นแบบนี้ครับ r ลบมันจะได้มาเป็น x กับ y เราไม่ต้องสลับนะครับ เราสลับตัวที่สองนะครับ ได้มาเป็นจาก b คูณ a นะครับ กลายมาเป็น a คูณ b นะครับ จาก x นะครับ เปลี่ยนเป็น y จาก y เปลี่ยนเป็น x อย่างเงี้ย มันก็คือ y y เปลี่ยนเป็น x นะครับ ตัวนี้นะครับ ห้า ห้า x เปลี่ยนเป็น ห้า y ลบหกส่วนสอง ตามจริงเราตอบแค่นี้ก็ได้ แต่รูปแบบแบบนี้ก็คือเขาไม่นิยมตอบนะครับ เราต้องเอาตัวนี้มาคิดต่อ เราต้องเอาตัวนี้มาคิดต่อ x เท่ากับ ห้า y ลบหกส่วนสอง เราต้องการแค่ y เพราะว่าเราสังเกตได้ว่ารูปแบบมันจะ y ขึ้นก่อนเสมอนะครับ เราก็ย้ายไปให้เหลือแค่ y ตัวเดียว อันนี้หารอยู่นะครับ หารอยู่ แล้วย้ายมาเป็นคูณ กลายมาเป็น สอง x เท่ากับ ห้า y ลบหกนะครับ เราต้องการแค่ y จากลบหกเกินมานะครับ ย้ายไปเป็น สอง x บวกหกนะครับ เท่ากับ ห้า y เราต้องการแค่ y ครับ ห้าเกินมาจากคูณอยู่นะครับ ย้ายมาเป็นหาร ก็เป็น สอง x บวกหกส่วนห้า แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปแทนตัวนี้ เราก็จะได้คำตอบออกมา ดูนะครับ เขาสรุปคำตอบออกมาจะเป็นไง สรุปคำตอบมา มันจะกลายมาเป็น r กำลังลบหนึ่งนะครับ เท่ากับคูณดับ x y นะครับ คูณดับ x y เป็นสมาชิกของนะครับ a คูณ b นะครับ ได้มาเป็น y เท่ากับ สอง x บวกหกส่วนห้านะครับ เห็นไหม อันนี้คือเวลาในการตอบที่ดีที่สุดคือ y เท่ากับนะครับ เราจะตอบในรูปแบบ y เท่ากับนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ยากขึ้นมาครับ ตัวอย่างที่สามครับ ตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามนะครับ เขากำหนดให้กำหนดให้ r เท่ากับคู่อันดับ x y นะครับ เป็นสมาชิกของ r บวกคูณ r นะครับ แล้วก็ y นะครับ y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งจงหา inverse ของความสัมพันธ์นะครับของ r นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ สลับคู่อันดับเห็นไหม ตรงนี้เราจะสลับกัน จาก r บวกคูณ r กลายมาเป็น r คูณ r บวก ตัวนี้เหมือนกันครับ ตัวนี้เราจะสลับเหมือนกัน ตัวเนี้ยจากอะไรครับ อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งเราสามารถสลับแบบนี้ได้แต่ไม่แนะนำนะครับ เนี่ยเราสลับมาเป็นอย่างนี้ครับ จากปกติมันจะเป็น y ใช่ไหมครับ y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งอันนี้คือ r ปกตินะครับ ถ้า r inverse นะครับ เราจะสลับกันนะครับ เราจะสลับกัน จาก y เปลี่ยนเป็น x นะครับ เห็นไหมจาก y เปลี่ยนเป็น x จาก x เปลี่ยนเป็น y พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ แก้สมการย้ายฝั่งให้เหลือแค่ y แล้วต้องการแค่ y หนึ่งเกินมาจากบวกย้ายไปเป็นลบ เห็นไหมจากบวกอยู่ตัวนี้ย้ายไปเป็นลบกำลังสองอยู่แล้วกำลังสองหายได้ไงก็ต้องใส่รูทแต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเราใส่กำลังสองเราใส่บวกกับลบด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีกำลังสองมันจะมีบวกกับลบนะครับก็กลายมาเป็นบวกลบรูท x ลบหนึ่งนะครับ เราก็ได้สมการออกมา เห็นไหมแค่นี้เองนะครับ เราเปลี่ยนง่ายๆ หรืออย่างหรืออย่างเช่น y เท่ากับ สอง x กำลังสองลบหกถ้า inverse ใช่ไหมเราก็เป็น x เท่ากับสอง สอง y กำลังสองลบหกแล้วก็ย้ายเหมือนเดิมจากลบย้ายไปเป็นบวกนะครับ อันนี้โจทย์ใหม่ดู จากลบย้ายไปเป็นบวก x ลบหกนะครับเท่ากับ สอง y กำลังสองจากคูณนะครับย้ายไปเป็นหารนะครับ ส่วน สอง y กำลังสองกำลังสองเราจะทำออกได้ไงคือใส่รูทลงไปใส่รูทแล้วต้องใส่บวกกับลบด้วยนะครับ x ลบหกส่วนสองเห็นไหมแค่นี้เองนะครับในการหา เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายครับ ตัวอย่างสุดท้าย เขาบอกว่าตัวอย่างที่สี่นะครับ เขาบอกว่าจงหา inverse ของความสัมพันธ์ y เท่ากับ root x ลบสองนะครับ y เท่ากับ root x ลบสองแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ อย่างตัวเนี้ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเพราะเป็นตัวเดียวกัน r คูณ r ก็เหมือนเดิม แต่ตัวนี้ครับ จาก y เปลี่ยนเป็น x จาก x เปลี่ยนเป็น y อย่างตัวนี้นะครับ เขาต้องการอะไรครับ เขาต้องการให้เหลือแค่ y ตัวเดียว แล้วก็ยกกำลังสอง เมื่อเรายกกำลังสอง สังเกตไหมถ้าเอากำลังสองออก เราต้องใส่บวกลบในหน้ารูทนะครับ ถ้าเรายกกำลังสอง เราต้องเขียนเงื่อนไขทำไมต้องเขียนเงื่อนไข เพราะว่า x อ่ะมันต้องมากกว่าศูนย์ทำไม x มันมากกว่าศูนย์เพราะว่า root อ่ะ เพราะใน root นะครับ root อะ root อะมันต้องมากกว่าศูนย์ root มันจะติดลบไม่ได้ ดังนั้น x มันต้องมากกว่าศูนย์เราต้องใส่ x มากกว่าศูนย์ไว้ในเงื่อนไขนะครับ ถ้ามันเป็นรูปแบบ root นะครับ เราต้องใส่รูปแบบ root ไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่า x มันต้องมากกว่าศูนย์พอได้ตรงนี้เสร็จนะครับ root นะครับเราก็ย้ายเป็นยกกำลังสองทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ยกกำลังสองจะได้ x กำลังสองอันนี้ยกกำลังสอง root มันก็จะหายไปนะครับพอได้นี้เสร็จนะครับ เราต้องการแค่ y ตัวเดียว อันนี้เกินมานะครับ จากลบย้ายมาเป็นบวก เราก็ได้แล้วครับ y เท่ากับอะไรครับ y เท่ากับ x กำลังสองบวกสองนะครับ y เท่ากับ x กำลังสองบวกสองแต่เราต้องเติมเงื่อนไขไปด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นโจทย์ที่มันเป็น root นะครับ หาความสัมพันธ์ inverse ที่เป็นเป็น root นะครับ เราต้องเติม x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ลงไปนะครับ พอเราได้ inverse ออกมา ถ้าเขาต้องการหาโดเมนหรือ range ของ inverse เราก็ใช้รูปแบบที่อาจารย์เคยสอนไป สาม รูปแบบเหมือนเดิมนะครับ รูปแบบที่ หนึ่ง ไม่มีตัวแปรเป็นส่วนนะครับ เราจะตอบโดเมนคือ r range คือ r ถ้ามีตัวแปรเป็นส่วนเราก็สามารถใช้สูตรในการแยกได้นะครับ รูปแบบที่ สาม เหมือนกันนะครับ ในการหา inverse นะครับ อาจารย์สรุปง่ายๆนะครับ ในการหา inverse คือการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนยังไง คือการเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จเราต้องย้ายฝั่งให้มันเหลือแค่ y ตัวเดียว เพราะรูปแบบฟังก์ชันนะครับมันคือ y นะครับ y ขึ้นก่อน y เท่ากับนะครับสำหรับรูปแบบ inverse ในวันนี้ครับ